ครับประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยพนมมือครับ
ก่อนไว้
อ่า
เขารู้ก็ต่อ
เทียนเออว่างก่อน
ผมรู้เรื่องเขาก็สบายก็ได้หรือว่าจะใส่บาตรมือก็ได้ นั่นก็ได้ เขาเริ่มเข้าแล้วเขา สาม เขาตอบ เออนั่นหรือว่าก็บ้านผู้สอนก็เทศเรียนหากระสุน
เออถ้าบุญบุญกฐินบ้านเฮาเนาะ
แปลกขึ้น
เฮ็ดเฮ็ดน้ำใดก็
แต่แต่นั่น
เออ
มันน้อยจะเชื่อซื้อกันเนี่ย
บ่อยู่บ่อยู่ละผมว่า
แปลกอยู่
นั่งครับ ต่อไปทำพิธีไหว้พระรับศีลมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมา อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมา อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ไหว้พระรับศีลพี่น้องนำกันเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะภันเต
สมามะพัน
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
พ
ขอบคุณครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะ
มาไม่ใช่
หนักเลย ขึ้นมาจะได้ โอเคครับการแก้พระคุณเจ้าอิมานิ มายังปันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ รับแล้วเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุเอาไปเที่ยงครับ
เตรียมน้ำหยาดเด้อพี่น้อง มาสาธุบุญมารับพรนำกันเด้อสุขุสุข
ยะถาวะริวาปุราปะริปุเรนติสาคารังเอวะ เมวัยโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามะนิโชติ ระโส ยะถา
ทิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา
เตภวัตวันตรายโยสุขีทิ อายุโกภวะปิวาทนาสีเล
นิจัง
พุทธาปจายโน ตาโล
ธัมมาวันทันติ
ทิอายุวันโนสุขัง ภะลังกาเลทาขินาเยตาทะอนุโม
ตันติว
มายาวัจจ
ปฏิวานาเต
นาทาขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสสมาทเท
ปฏิวานาเจโต
ยาตาทินังมหาพลังปุญญานิปรโลกา
มิ
ปฏิทาโหติปานินันติอาทิอุณเยทวิชโยธัม
โรเจ
อนุตตโรสาปสาตหิตาทามุตโตตเปตวากาลมา
เนตังตาเส
วะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธาสุตสีลัง
สมาทายธรรมัง
สุจริตาเลตาเทวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธา
เอติทางเก
ติตังปุชังธารนังวาจนังครุงปะเลสังเทสนังสุต
ตวาตา
สายุภวัตติอิติพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานัง
สารนังกาจา
มิธรรมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรัญ อินทปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายะนมัตายะนมัทนายะนวิภูสนายะ ยาวะเทวาอิมาสกายะสัจจิยายาปนายะวิอิงสุปรัติยาพรหมจริยานุกาอายาอิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคาวินวะจเวทนังนอุปาเตสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะ สุยาโรจาติเสสัมมังคลังยาจามิ
สาธุภันเต